สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปให้ดูอีกแล้วนะคะ ก็จะยกตัวอย่างกรอบคานสำเร็จรูปของเรานะคะ ให้ดูว่า ขนาดนะคะ กว้างด้านในกับกว้างด้านนอก แล้วก็จะมีตัวธรรมดากับตัวที่ใหญ่ขึ้น มันต่างกันยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรอบคานมาตรฐานเลยที่ลูกค้าชอบสั่งกันเยอะมากเลย ก็คือจะเป็นไซส์ ยี่สิบคูณสี่สิบ นะคะ อ่า ยี่สิบคูณสี่สิบ ตัวเล็กนะคะ ด้านในวัดในกรอบของเราก็จะเป็น สิบเจ็ด เซนนะคะ ใช้กับเหล็ก สิบห้า ไม่ต้องไปลดสเปคใดๆนะคะ ปกติเราเคยใช้เหล็กคาน สิบห้า ก็คือใช้ สิบห้า เหมือนเดิมนะคะ อ่า ส่วนกรอบคาน ยี่สิบเอ็ดคูณสี่สิบ นะคะ ด้านในก็จะเป็นตัว ยี่สิบ เซนเนื้อเต็มเลยนะคะ อ่า ต่างกันแค่ตรงนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะได้ เอ่อ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องสงสัยกันว่างงกัน เอ๊ะ มันต่างกันยังไงนะคะ อ่า ส่วนตัวกรอบของเรานะคะ ก็ เอ่อ มีความหนาด้านละ สอง เซนนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้เหมือนกันทุกขนาด แล้วก็ด้านบนก็จะมีเหล็กโดเวลให้นะคะ ล้างปากแบบไว้นั่นเองนะคะ อ่า วันนี้มาทำคลิปสั้นๆให้ดูประมาณนี้ค่ะ